สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องพูดเพื่อครองใจคน อี พี ที่ สิบสี่ ในวิธีที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ครับ วันนี้วิธีที่ ยี่สิบเจ็ด ครูบาอาจารย์บอกว่าอยากครองใจคนจงยกย่องชมเชยชื่นชมด้วยความใจกว้างและจริงใจ การชื่นชมผู้คนรู้จักการยกย่อง มีจิตใจที่กว้างขวางในการพูดออกไปและมีความจริงใจในในการสื่อสารคนมองออกนะครับ มีผู้คนมากมายเสแสร้งในการชื่นชมนะฮะหรือยกย่องน้ำเสียงภาษากายดวงตาสีหน้าริมฝีปากไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่สื่ออันนี้ถือว่าไม่จริงใจและใจไม่กว้างพอนั่นคือเป็นคนใจแคบครับ อยากครองใจคนความจริงใจสำคัญ ความใจกว้างปัจจุบันความใจกว้างนะครับปัจจุบันคนมองออกนะครับยิ่งเรายกย่องเขากับสิ่งที่เขาได้ทำมาชื่นชมในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ด้วยความจริงใจเขาจะรู้สึกชอบเราครับ วิธีที่ยี่สิบแปดนั่นคือกล่าวคำว่าขอบคุณให้ติดปาก คำว่าติดปากหมายถึงใช้ในจังหวะที่เหมาะสมใช้ในสถานการณ์ที่ใช่แต่ขอบคุณอยู่พร่ำเพรื่อถือว่าไม่จริงใจทำให้เราเสียหายได้นะครับมีผู้คนมากมายครับต้องการครองใจคนเขาจะมีจังหวะเขาจะเห็นสถานการณ์ที่เหมาะสมในการกล่าวคำขอบคุณคำเหล่านี้ไม่ควรให้หลุดจากปากไม่ควรให้ห่างจากกายทุกครั้งเมื่อมีโอกาสที่ดีขอบคุณเป็นระยะจะทำให้คนรู้สึกซาบซึ้งตรึงใจและครองใจคนได้ แต่มีผู้คนมากมายขอบคุณคนไม่เป็น บางครั้งกลับคิดซะว่าเอ้าก็มันเป็นหน้าที่ของคุณนี่ แบบนี้นะครับครองใจคนยากมากๆเลย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแม่บ้านพนักงานขายบริกรประชาสัมพันธ์หรือใครต่อใครทุกครั้งที่เขาทำอะไรให้กับเราใช่ หลายคนทำโดยหน้าที่แต่จะดีหรือไม่ในฐานะที่เราเป็นผู้ที่มีทักษะด้านการสื่อสารกล่าวคำขอบคุณกับเขาเพียงเท่านี้ก็จะครองใจผู้คนในสังคมได้ครับ วันนี้วิธีที่ยี่สิบเจ็ดนั่นคือยกย่องชื่นชมด้วยความใจกว้างและจริงใจ ตามด้วยวิธีที่ยี่สิบแปดนั่นคือกล่าวคำว่าขอบคุณให้ติดปากและนี่คือการพูดเพื่อครองใจคน อี พี ที่สิบสี่ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ